ครับก็นะครับวันนี้ก็ได้กลับมาเมืองไทยที่เรียบร้อยครับก็ ที่บรรยากาศนะครับที่การชกนะครับก็ ในสนามวันนั้นก็รู้สึกโอ้โหคนมาดูล้นสนามเลยบอกตรง <laughs> ก็โวยวายไปหลายคนนะครับเพราะว่าเข้าไม่ได้นะครับก็เข้าสนามเข้าดูไม่ได้เพราะว่าสนามบรรจุได้แค่ 4,000 กว่าคนนะครับก็ นอกนั้นก็คงเข้าไม่ได้นะครับดูข้างนอกวันนั้นก็คนเยอะนะครับก็ตื่นเต้นกันนะครับวันนั้นก็คนฮือฮาแล้วก็ตั้งใจกันรอดูคู่ ผม คู่ชกยี่หลงนะครับก็รู้สึกว่า ภูมิใจครับที่เราได้ทำสำเร็จก็ทำให้คนไทยได้รับชมนะครับก็เป็นฝ่ายชนะครับผมขอบคุณครับ